วันที่ 5 มกราคม 2567 ดร.นิภา โสภาสัมฤทธิ์ อธิการบดี สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เป็นประธานเปิดโครงการการแข่งขันทักษะทางวิชาการครั้งที่ 8 สถาบันบัณฑิตธนศิลป์ เป็นการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ วิทยาลัยช่างศิลปะในสังกัดสถาบันพัฒนศิลป์ ซึ่งปีนี้วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง รวมทั้งสิ้นจำนวน 75 รายการ ซึ่งได้ดำเนินการแข่งขันในรายการต่างๆ มา ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2567 เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถสุนทรียภาพความคิดสร้างสรรค์ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำความรู้ความสามารถมาพัฒนาการเรียนการสอน เป็นการยกระดับมาตรฐานทางวิชาการของสถาบันพัฒนศิลป์ให้สูงขึ้น นอกจากนี้ในวันที่ 6-7 มกราคม 2567 ยังมีการจัดมหกรรมศิลปวัฒนธรรม ทั่วทิศแผ่นดินไทย และการแสดงสร้างสรรค์ระดับชาติ และระดับนานาชาติ ภายใต้แนวคิด นาฏการสานแผ่นดินบัณฑิตพัฒนศิลป์สู่เวียงพิงค์ ภายในงานจะพบกับการบรรเลงดนตรีการจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง และอื่นๆ ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมรับชมได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนารายงาน